เมื่อเข้าสู่ สงกรานต์แล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนดวงชะตาครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งแล้ว มีอิทธิพลกับคนทั้งเจ็ดวันแน่นอน เราจะมาดูกันว่า ในแต่ละวันเกิดน่ะ จะเจออะไรบ้าง จะต้องมีอะไรที่ เราจะต้องไปไขว่คว้าเอาไว้ คือมันเป็นโอกาสนะเนาะ ดวงชะตาเนี่ยที่เราดูกันอยู่เนี่ยนะ มีผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันคือหนึ่งสมองสองมือนะแรงบันดาลใจเรี่ยวแรงกำลังใจการไปลงมือทำของตัวเรานั่นแหละ แต่การที่เรารู้ว่าครึ่งหนึ่ง คือเหตุการณ์ที่จะเข้ามาหาเรามีอะไรบ้างก็ย่อมได้เปรียบ ดีกว่าไม่รู้ใช่ไหมล่ะ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ดวงเราอะที่เราเกิดในแต่ละวันเนี่ย จะมีลักษณะของ สิ่งที่เจอเนี่ยไปคนละแนวกันเลยนะ อาจารย์จะเจาะลึกให้ทีละวันเกิด อย่างน้อยที่สุดเลย นะ จากนี้ไปตั้งแต่สงกรานต์ปีนี้นะ ไปถึงสงกรานต์ปีหน้าเนี่ย ใครที่เกิดวันใดก็แล้วแต่มีวาสนาได้มาพบเจอได้มารับฟังดวงกันเนี่ย แล้วรู้ว่าอะไรที่เป็นจุดอันตรายก็จะได้เลี่ยงได้ ไม่ประมาทพลาดพลั้งใช่ไหม แล้วถ้าดีกว่านั้น ตั้งใจฟังอาจารย์ให้ดี แต่ละวันเกิดเช่นเดียวกัน ก็จะมีโอกาส ที่ไปคว้าอะไรบางอย่าง ที่เราอ่ะ ไม่รู้ตัวเลยว่าเราอาจจะคว้าสิ่งนั้นได้แล้วถ้ารู้ความลับสิ่งนี้เนี่ย มันก็รุ่งไปเลยนะ คนบางคนนะพวกเรา มันรอโอกาสในบางครั้งอ่ะมาตลอดชีวิตเลย ขอให้ได้สักทีนึงเถอะ ไอ้ที่เราเตรียมตัวมาตั้งนานเนี่ยจะได้เกิด นะ จะได้ตั้งตัวได้ อาจารย์จะบอกแนวทางให้ว่าอ๋อแต่ละวันเกิดเนี่ย จะมีสิ่งที่ต้องเลี่ยงแบบไหน จะมีอันตรายที่ต้องระวังแบบใด เจาะลึกเข้าไปทีละวันเกิดเลยนะขึ้นอยู่กับว่าเราเกิดวันอะไร ใครอ่ะ ที่มีโอกาสที่จะรู้ดวงก็จดก็จำเอาไว้ นะ คือบางคนก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมา ส่งชื่อสกุลมานะจุดเทียน เพื่อเสริมสิริมงคลเพื่อสะเดาะเคราะห์ เพื่อต่อชะตาเพื่อรับโชคเนี่ยบางคนก็ไม่ได้มีโอกาสอย่างนั้น บางคนก็ไม่ได้มีโอกาสมาตรวจดวงชะตาแบบ เจาะลึกเข้าไป เฉพาะตัวเราเลยอาจารย์ไม่ใช่แค่วันเกิดนะวันเดือนปีนี้เวลาเกิดนี้เนี่ยจะเกิดอะไรอย่างไรขึ้นอย่างเงี้ยไม่ได้มีโอกาสมา ตรวจแบบละเอียดนะเนาะ จะด้วยเหตุประการใดก็แล้วแต่บางคนไม่มีโอกาสที่จะ ได้มาพบอาจารย์แล้วก็ลงพิธีกรรมณหน้าทองสักยันต์น้ำมันเพื่อให้พลังเนี่ย ติดตัวไปตลอดชีวิตเลยไม่ใช่แค่ให้ข้ามปีนี้ไปได้นะไม่ได้มองอย่างนั้น มองว่าคนที่ได้มีโอกาส เข้ามารับพลังจากพิธีกรรมเนี่ย พลังนั้นจะติดตัวไปตลอดชีวิต ซึ่งก็ไม่ใช่ทุกๆคนหรอกพูดไปแล้วว่าเอาแบบประชากรไทยประมาณเจ็ดสิบล้านคนน่ะ คงมีไม่กี่คนหรอกเนาะ ที่จะได้ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนนะอธิษฐานจิต คงมีไม่กี่คนหรอก ที่จะได้มาตรวจดวงชะตาละเอียดและก็คงมีไม่กี่คนน่ะน้อยมากเลยที่จะมีโอกาสมา พบกันแล้วก็ได้ลงพิธีกรรม ที่จะยกดวงชะตาขึ้นไป บางคนก็ ดีกว่านั้นวาสนาดีได้มีโอกาสยกดวงชะตาชั้นสูง นะด้วยกะลาตาเดียว ซึ่งจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปเลย ไม่เป็นไร ใครที่ไม่ได้มีโอกาสเช่นนั้นเนี่ย ก็รับฟังกันก่อนแล้วกัน แล้วก็เอาไปเป็นแนวทางว่า อ๋อดวงเราที่จะต้องเจอจากนี้ไปอ่ะ นะปีหนึ่งเลย ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ ปีนี้ไปถึงสงกรานต์ปีหน้า อะไรคือโอกาส อะไร คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ลงมาวันเกิดเราวันอะไร อาจารย์จะเริ่มไล่เรียงไปทีละวัน อย่างละเอียดนะแล้วก็เตรียมจดนะเตรียมรับเอาไว้ให้